สวัสดีครับ พบกันแล้วครับผมสำหรับพวกเราชมรมร่มบินกาฬสินธุ์ร่มบินไทยบ้านที่ทุกคนรู้จักกันดี วันนี้จะพามาชมบรรยากาศการบินเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟณเทศบาลตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2565 โอเคครับ ภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร จะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
กรุณาอย่าใกล้นะครับ
เปิดกันที่อ่าวภูดินจังหวัดกาฬสินธุ์งานก็ได้จัดขึ้นที่นี่ซึ่งวันนี้นะฮะก็เป็นวันจุดครับผมร่มบินกาฬสินธุ์ก็ได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพให้มาบินสร้างสีสันแล้วก็บินเปิดงาน ภารกิจในการบินเปิดงานก็จะมีการบินลากป้ายแล้วก็บินนำคบเพลิงไปให้ท่านประธานในพิธี โอเคครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ได้เวลาขึ้นบิน
Paramotor นะครับ
เปิดด้วยนักบินคนแรกครับโต้งชวนชวีสุดยอดนักบินกระทะเหล็กวันนี้ใช้เครื่อง Corsair พร้อมด้วยร่ม EPCO Force Sport
ภาพมุมสูงนะครับ และเปิดพิธีนะครับ ใช่ค่ะ ขอความร่วมมือ บ่มีการทะเลาะวิวาทนะครับ
จะต่อด้วยศิษย์กาฬสินธุ์สุดยอดครูฝึกไทบ้านผู้มีปณิธานสอนฟรีบินฟรีไม่ต้องเสียสตางค์วันนี้ใช้เครื่องท็อป 80 พร้อมด้วยร่มเทพเจ้าสายลมจูเด็ก5 3
โอ้ยมาถึงนะครับ ก็มาที่ตรง
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าการนักบินใหม่บินทีไรไม่ร่มขาก็ไปแต่วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอ200 HF พร้อมร่มเทพเจ้าสายลมจูเด็ก5 XX
ไปใกล้ไปใกล้ไปไกลนะไกลนะ ผ่านหน้าพิธีด้วยนะครับมอเตอร์คอร์สด้วย
และปิดท้ายด้วยเดอะใจแอนยักษ์สุดยอดฝีมือแห่งร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้ใช้เครื่อง He Air Max 220 พายร่มเทพเจ้าสายลมจูเด็ก5 3
รถนะครับรถนะครับย้ายผ่านนะครับร่มไปใกล้ไปใกล้ไปไกลนะไกลนะ
เมื่อขึ้นมาแล้วนะฮะก็เริ่มบินสร้างสีสันกันเลยครับผม
นะครับมีการป้องกันนะครับตอนนี้ถึงที่การเปิดนะครับ รถนะครับรถนะครับย้ายห่างนะครับช่วงนี้ขอความร่วมมือก่อนนะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับทั้งผู้ใช้รถ ทุกท่านนะครับ หักร่วมช่วยกันนะครับเราก็จะ
เราได้ทำการขึ้นบินเวลา 11 โมงเช้าครับแน่นอนครับว่าลมก็ค่อนข้างแปรปรวนก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ
ราบรื่น
บินสร้างสีสันต่อไปครับ ในระหว่างที่บินพิธีการด้านล่างก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาที่สมควรครับ ทีมงานด้านล่างก็จะส่งสัญญาณให้ทำการ landing ซึ่งทางผู้จัดนะฮะต้องการให้ลงจอดบริเวณหน้าเต็นท์ของประธานในพิธี ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างแคบมากๆ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะสามารถทำการลงจอดได้หรือเปล่า การจัดงานในครั้งนี้เมื่อมองด้วยสายตาแล้วก็ถือว่าจัดได้ยิ่งใหญ่มากๆครับ มีทั้งขบวนแห่ของทุกหมู่บ้านที่งดงามอลังการ มีทั้งรถแห่ทีมออดิโอสนุกสุดมัน อีกทั้งยังมีคอนเสิร์ตอันสุดสแนน หมอลำหนุ่มรูปหล่อเสียงดีชื่อดังของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วย ประเพณีบุญบั้งไฟของเทศบาลตำบลภูดินจัดขึ้น 2 วันครับ ก็คือวันที่ 10 และวันที่ 11 มิถุนายน 2565 ถือเป็นงานบุญประเพณีอีสานบ้านเราจากที่เว้นว่างจากการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟมาแล้วกว่า 40 ปี ซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้เทศบาลตำบลภูดินนำโดยนายสรวุฒิสำราญมน นายกเทศมนตรีตำบลภูดิน พร้อมด้วยนายสุวิทย์บุญสวัสดิ์กุลชัย ปลัดเทศบาลตำบลภูดิน คณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง และชาวตำบลภูดินที่ร่วมกันจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟในครั้งนี้ครับ โอเคครับ ได้เวลาแล้วทีมงานจากภาคพื้นให้สัญญาณในการ landing พื้นที่ค่อนข้างแคบมากครับเพราะลมแปรปรวน มาลุ้นครับว่าจะลงจอดได้หรือเปล่า
กรุณาอย่าใกล้นะครับ
มาแล้วครับสำหรับการนักบินใหม่ นี่เลยฮะเฉียดไปนิดเดียว landing กับชนท่านประธานก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงครับผม
นะครับ โอ้ จวดไปต้องกันก็บังไฟ สำหรับทีมงานนะครับ
และนี่แหละฮะสำหรับครูฝึกศิษย์กาฬสินธุ์
ลูกหนูนะครับทีมงานบั้งไฟครับเตรียมตัวเลยนะครับในพิธีเปิดนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
หลังจากที่ landing ลงมาแล้ว2ร่มก็ค่อนข้างทุลักทุเลกันเลยฮะ เพื่อความปลอดภัยทีมงานทางภาคพื้นก็แจ้งให้ลงจอดในพื้นที่รอบข้างดีกว่า เมื่อบินลงมาแล้วก็เตรียมนำคบเพลิงไปมอบให้ท่านประธานในพิธีครับ
ขอเปิดงานพิธีบุญบั้งไฟ เทศบาลตำบลภูดิน ประจำปี 2565 ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านประธานลั่นพ้องชัยนะครับ เปิดงาน 3 ครั้งนะครับ
แล้วก็จุดลูกหนูนะครับสำหรับพิธีเปิดของเราโดยทีมงานพารามอเตอร์นะครับ ขอบคุณมากๆครับช่วงนี้นำไฟมาให้ท่านประธานเรียบร้อยนะครับ เรียนเชิญท่านประธานจุดลูกหนูนะครับ
เปิดงานเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ได้เวลาสนุกสนานกันให้เต็มที่กันเลยครับ นี่เลยฮะคอนเสิร์ตพร้อมกับจุดบั้งไฟเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆ ภาพรวมการบินในวันนี้ก็ต้องบอกคำเดียวเลยครับว่ามันสุดยอดมากๆพบกันใหม่คลิปถัดไปนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ